สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับพี่หนึ่งอีกแล้วนะครับ และพี่หนึ่งมาพร้อมกับชุดประกอบรถ เซเว่น in วัน แต่วันนี้พี่หนึ่งจะมาแกะเล่นเองก็คนเดียวก็เหงาๆ ก็เลยมีแขกรับเชิญมา สองคนน่ารักมากๆเลย นั่นก็คือน้องเนตรนั่นเองครับ และน้องกะเพรา นี่น่ารักมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะแล้วก็เล่นไปพร้อมๆกันเล่นไหมครับ น้องกะเพราเล่นไหมครับ นี่น่ารักจังเลย วันนี้น้องกะเพราอยากต่อเป็นอะไรครับ อยากได้อยากต่ออะไรครับ อยากต่อรถแล้วน้องเนตรละฮะ อยากต่ออะไรเอ่ย
ต่อหุ่นยนต์ค่ะ
อ๋ออยากต่อหุ่นยนต์นี่มีหุ่นยนต์ด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้พี่หนึ่งจะให้น้องเนตรแล้วก็น้องกะเพรามาต่อแข่งกันดีไหมครับ แล้วเดี๋ยวพี่หนึ่งจะดูว่าใครจะต่อเป็นอะไรกันบ้างนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่หนึ่งขอแกะกล่องก่อนได้ไหม ได้เลยครับ ว้าว และนี่แหละครับก็คือชุดประกอบรถ เซเว่น in วัน ของน้องเนตรและก็ของน้องกะเพรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อแข่งกันดีไหมครับ น้องกะเพรา ดีไหมครับ ดีน้องบอกดีมาก น้องเนตรดีไหมครับ น้องเนตรบอกดีมากค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่หนึ่งนับหนึ่งถึงสามแล้วมาต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับหนึ่ง สองและ สามมาต่อเลยครับ และตอนนี้แล้วครับเราก็ได้ผู้ที่ประกอบชุดประกอบรถ เซเว่น in วัน เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือน้องกะเพรานั่นเอง เก่งมากเลยต่อไวมาก ของน้องเนตรเสร็จยังครับ เสร็จยังครับ ขาดอะไรไปอ่ะ
อ๋อดู
ล้อใช่ไหม เห็นไหมแต่ว่าน้องก็ถือว่าต่อเร็วมากนะครับ เก่งมากเลยนะครับ สนุกมากๆเลยนี่ก็คือของเล่นชุดประกอบรถ เซเว่น in วัน นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยคุณประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากจะได้รับความสนุกสนานกันไปแล้ว ยังได้รับประโยชน์มากมายจากการเล่นชุดประกอบรถ เซเว่น in วัน อีกด้วย ทั้งคุณสมบัติที่ทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส ที่มีความแข็งแรง ทนทาน เป็นวัสดุที่ทนต่อความร้อน ไม่มีเหลี่ยมคม และยังใช้สีที่ non-toxic ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อน้อง ๆ อีกด้วย เหมาะสำหรับเด็กอายุ สาม ปีขึ้นไป คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ทั้งใน Shopee Lazada หรือจะสอบถามไปทาง ไลน์ at sign Playgotoys ก็ได้ครับ ประโยชน์ที่น้อง ๆ จะได้รับจากการเล่นชุดประกอบรถ เซเว่น in วัน คือ หนึ่ง พัฒนาการทักษะทางด้านกล้ามเนื้อมือ จากการที่น้อง ๆ ได้ลองไข ลองหมุนน็อต ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ของการเริ่มหยิบจับสิ่งของ หรือการเขียนหนังสือนั่นเองครับ สอง เสริมสร้างพัฒนาการทักษะแก้ไขปัญหา จากการได้ลองต่อชิ้นส่วนต่างๆ ทำให้น้อง ๆ ได้คิดวิเคราะห์ประมวลผลจากสิ่งที่เห็น ว่าควรจะนำชิ้นส่วนประกอบกับชิ้นส่วนไหน และหากต่อไม่ได้ควรจะแก้ไขอย่างไร ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ นะครับ ที่จะทำให้น้อง ๆ เติบโตไปอย่างมีคุณภาพนั่นเอง สาม เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านอารมณ์ การที่น้อง ๆ ได้เล่น ได้ลองประกอบ จะเป็นการเสริมสร้างสมาธิให้น้อง ๆ ได้จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น ๆ ได้นานขึ้นอีกด้วยครับ